สวัสดีครับทุกคนและอยู่กับพี่สิบกันในช่วงสาระดีไม่มีกาสาระนะครับทุกคนไม่ใช่สาลายเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงโจ้นะครับผมโดยวันนี้พี่สิบจะมาแนะนำข้อมูลสาระดีๆเกี่ยวกับ map Anime Ranger X นะครับโดยวันนี้นะครับพี่สิบจะมาสอนเพื่อนๆว่าเราจะฟาร์มหา reroll กันยังไงให้ได้เยอะๆนะทุกคนป่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับสำหรับวิธีการฟาร์มหา reroll แบบฉบับพี่สิบบาทนะครับพี่สิบจะทำการ summon ในส่วนของตัวละครแล้วไป อีโว ครับและตัวละครตัวไหนล่ะที่ อีโว ง่ายและได้ reroll กันเยอะๆนะครับผมอ่ะไปดูเลยตอนนี้ตัวละครเข้าตู้พอดีครับผมก็คือตัวละครระดับ epic อย่างพิกโกโลนั่นเองนะครับโดยวันนี้พี่สิบจะมาสุ่มหาตัวพิกโกโลแล้วเอาไป อีโว นะครับทุกคนซึ่งตอนนี้พี่สิบจะมีในส่วนของตัวเพชรอยู่ประมาณ หกพัน นะครับเราเริ่มทำการสุ่มไปก่อนเลยนะครับผมตอนนี้เพราะเวลามันใกล้จะหมดแล้วเนื่องจากว่าสุ่ม reroll แต่ละครั้งค่อนข้างใช้เวลานานนะครับเนื่องจากพี่สิบไม่ได้ทำการเติม pass ส่วนใครอยากจะ skip นะครับก็สามารถเติม pass skip เพื่อสุ่มไวๆกันได้นะครับทุกคนอ่ะตอนนี้พี่สิบจะสุ่มไปก่อนนะครับเราจะไม่ขายเฉพาะตัวพิกโกโลนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เราต้องการนะครับผมนี่ พี่สิบก็จะเก็บพิกโกโลเอาไว้เยอะๆนะครับทุกคน อ่ะตอนนี้มีพิกโกโลหลายตัวละสุ่มไปก่อนครับสุ่มไปจนเพชรหมดเลยก็ได้นะทุกคนสุ่มไปให้เต็มกระเป๋านะครับเพราะว่าตัวพิกโกโลนี้เราจะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละครับทุกคนแล้วตอนนี้พี่สิบก็ทำการสุ่มตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีได้ตัวละคร shiny มาบางส่วนนะครับในส่วนของตัว shiny เราก็จะเอาไปย่อยนะครับแล้วก็จะได้เป็น reroll นะทุกคนตัว rare ก็จะได้ reroll มาตัวละหนึ่งอันนะครับผมนี่ย่อยไปได้เลยนะครับผมอ่านี่ครับย่อยไปได้เลยในส่วนของตัวละครอย่างโกคูนะครับเดี๋ยวพี่สิบก็อาจจะเก็บเอาไว้ อีโว ก่อนนะครับจะยังไม่ย่อยนะครับคนป่ะเดี๋ยวพี่สิบพาไปดูนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ได้ reroll กันเยอะๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับ
มีไอเทม Roblox map ต่างๆ และยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่
ถึง ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะก่อนอื่นให้ทุกคนไปที่ Area หลังจากนั้นให้กดไปที่ Evo แล้วก็กด Teleport ไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราเดินมาที่ตัวละคร Evo นะครับแล้วก็เลือกตัวละครอย่างพิกโกโร่นะอ่ะพี่สิบจะทำการเลือกไว้นะครับนี่เราดูว่าตัวพิกโกโร่นะครับจะใช้อะไร
จะใช้เป็นในส่วนของตัว Dragon Orb นะครับ แล้วก็เงินอีก หมื่นห้าพัน ในการ Evo นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องฟาร์มเงินให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อที่จะเอามา Evo ตัวละคร โอเค ไปเลยครับ อ่ะพี่สิบจะกด Evo นะ นี่หลังจาก Evo แล้วนะครับ เราก็จะได้เงินคืนเอ่อเราจะเสียเงินนะครับ แล้วก็ได้ reroll ได้พวก trade พวกกุญแจต่างๆนะครับ ทุกคนนี่ประมาณนี้ครับหนึ่งอีกการ Evo หนึ่งครั้งนะครับ เราจะได้ reroll อยู่ที่ ห้า เม็ดนะทุกคนอ่ะเสร็จแล้วเราก็มาทำการ craft ต่อครับ อุปกรณ์ในการ craft จะใช้อะไรบ้างนะครับ จะใช้เป็น Ranger Crystal ซึ่ง Ranger Crystal นี้สามารถหาได้จาก Challenge นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้ครับ Nano Fiber นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะหาได้จากตรง Ranger Stage นะทุกคน Ranger Stage ด่าน Green Plant ด่านแรกเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัวนี้ครับผม นาแม็ก นาแม็กคิตตันนะครับ ก็จะหาได้จาก story เลยครับนี่ ทุกคนก็สามารถไปฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของนี่ครับผมเป็นอะไรอ่ะ ดาคอสเกลนะครับผม shard นะครับอ่าอันนี้ก็จะใช้ สิบห้า นะ ซึ่งพี่สิบมีแค่ สามสิบ นะครับ เท่ากับพี่สิบจะ craft ได้อีกแค่ สอง อัน แล้วก็ใช้เป็นถั่วเซียน แล้วก็จะจะใช้เป็น power core นะครับอ่ะเรามาทำการ craft กันเลยนะทุกคน กด craft ปิ้งอ่าซึ่งของ Evo นะครับ มันจะ craft ได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นทุกคน มันจะไม่สามารถ stack ได้นะครับผมนี่เห็นไหมมันบอกว่า you cannot craft over นะครับผม that cap ก็คือมันสามารถจำกัดแค่ หนึ่ง อันนะครับ พอเรา craft เสร็จปุ๊บ ก็ให้มาทำการ Evo ต่อได้เลยครับนี่จะทำการกด confirm หลังจากนั้นเราก็จะได้ reroll ครับมาอีก ห้า กุญแจ ห้า แล้วก็ gem อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะทุกคนนี่ เสร็จแล้วเราก็มา craft ต่อแต่เนื่องจากว่าพี่สิบน่าจะของไม่พอนะ เฮ้ย พอว่ะ พอครับทุกคนนี่ครับได้อีกอันหนึ่งครับได้อีกอันหนึ่งกด craft ไป อ่ะ แล้วเราก็มา Evo ครับ นี่ นี่กด Evo นี่พี่สิบก็จะได้ reroll เพิ่มใหม่แล้วเห็นไหมทุกคน อ่ะ ตอนนี้พี่สิบ craft ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพี่สิบจะต้องไปฟาร์มในส่วนของตัว เอ่อ ดา ดาโก้สเกลตรงนี้ก่อนนะครับ น่าจะเป็นคริสตัลมังกรนะทุกคน นี่ ตรงนี้นะครับ เพิ่มมาอีก สิบห้า อัน ซึ่งเราสามารถฟาร์มได้จากด่านไหนครับผมเนี่ย อ่ะ Green Plant chapter เจ็ด chapter สาม chapter เก้า ครับ แล้วก็ทำการ warp ไป create อ่ะ Green Plant ทุกคนก็ดูครับ อันไหนได้บ้าง อันนี้ไม่ได้ครับ นี่ทุกคน อันนี้ครับ โอกาสออกอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ทุกคน อ่ะ พี่สิบจะลองพาไปดูนะครับ ว่ารอบหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่นะทุกคน กดสตาร์ทไปได้เลยครับ แล้วก็ได้ power core ด้วย เพราะฉะนั้นฟาร์ม chapter เก้า ค่อนข้างคุ้มนะครับ อ่า ตอนนี้พี่สิบก็ทำการเข้ามาใน story เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจบต่อรอบนะครับ มันจะใช้เป็นเวลาเท่าไหร่นะ คือมันฟาร์มแป๊บเดียวครับ ไม่นาน เพราะว่าด่านมันค่อนข้างสั้นทุกคนด่านนาแม็กเนี่ย เห็นไหม สั้นนิดเดียวเองครับ ยิ่งเอาตัวละครที่วิ่งไวมานะทุกคน ฟาร์มสบายเลยครับ บอกตรงๆครับ จะลำบากก็แค่ต้องรอตู้ตัวละครนะครับ ให้มันมา นี่ ปึ๊บ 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 นี่ได้นี่สี่อันครับ อ้าว ไม่ได้ดวงเกลือเราก็ไปฟาร์มต่อกด retry ครับ นี่ อ่าเรียบร้อยตอนนี้พี่สิบชนะแล้วนะเรามาดูว่าเราจะได้กันหรือเปล่าครับอันนี้สีนี่ได้สี่อันเลยนะทั้งทั้งที่มันเขียนข้างนอกว่าหนึ่งอันนะครับเท่ากับว่าเราใช้เวลาฟาร์มแป๊บเดียวเองนะทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่สิบจะฟาร์มให้ครบอีกสักอันหนึ่งนะครับ และพี่สิบก็ทำการฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะได้มาอีกสามสิบสองอันนะครับผมเราทำการกด craft ไปได้เลยหลังจากนั้นเราก็มา อีโว ต่อครับทำแบบนี้วนไปนะครับทำไปจนกว่าเราจะพอใจหรือจนกว่าเราจะเหนื่อยนะครับหรือว่าจนกว่าในส่วนของตัว Ranger Crystal จะหมดนะครับทุกคนเนื่องจากว่า Ranger Crystal ตัวนี้นะครับมันจะมี cap max อยู่ที่ห้าสิบอันนะทุกคนก็คือใครฟาร์มครบห้าสิบแล้วพี่สิบไม่แนะนำให้ดองไว้นะครับให้ทำการ craft หรือว่าเอาไป อีโว หรือเอาไปใช้งานนะทุกคนไม่อย่างนั้นมันจะเสียเปล่านะครับ อ่าตอนนี้พี่สิบก็ได้ครบแล้วมาดูกันซิว่าพี่สิบมี reroll อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผมจากตอนแรกไม่มีเลยนี่ได้มาทั้งหมดอยู่ที่ยี่สิบแปดอันนะครับผมอ่ะนอกจากตัวละครอย่างพิโกโลแล้วจะมีตัวละครอะไรอีกครับที่สามารถ อีโว ได้ก็พี่สิบก็แนะนำนะครับเป็นในส่วนของตัวละครนารูโตะนะทุกคนอ่ะนารูโตะใช้อะไรในการ craft นะครับนารูโตะก็จะใช้เป็นเมฆสีทองนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Ranger Crystal แต่ตัวนี้จะใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะกว่าพิโกโลพิโกโลเขาจะใช้แค่สามแต่นารูโตะนะครับจะใช้ห้าครับทุกคนแต่มีอีกอย่างหนึ่งครับที่เขาต้องใช้ที่หานานครับก็คือในส่วนของตัวอันนี้ครับ Energy เนื่องจากว่าต้องหาใน Ranger Stage นะครับซึ่งมันจะรีชั่วโมงละรอบชั่วโมงละรอบอาจจะสะสมค่อนข้างนานนะทุกคนอาจจะไม่คุ้มนะครับพี่สิบเลยแนะนำเป็นในส่วนของตัวนี้จะดีกว่านะครับผมเพราะว่าโอกาสมันได้เยอะนะสำหรับตัวไฟเบอร์ตัวนี้นะครับแนะนำเป็น Evo Piccolo จะคุ้มค่าที่สุดครับทุกคน ไหนๆเราก็ได้ reroll มาแล้วครับเรามาดูความเกลือของพี่สิบกันดีกว่าว่าหลังจากที่ Evo Piccolo ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเนี่ยครับพี่สิบจะได้ buff อะไรมาเล่นกันนะครับทุกคนอ่าพี่สิบขออนุญาตทำการสุ่มให้เป็น S ละกันนะอ่าไป buff ลุงจะมาหรือเปล่าโอ้โหได้ damage มาเก็บเอาไว้ก่อนละกันครับทุกคนต่อไปพี่สิบจะไปสุ่มให้โกโจนะครับตอนนี้โกโจเป็น buff เลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับกดรีทิ้งไปได้เลยครับขอ buff ลุงสักอันนะทุกคนโอ้โหได้ damage มาครับไม่เป็นไรครับไปต่ออ่ะต่อไปเป็นโบรี่แล้วกันนะครับ โบรี่เมื่อกี้เป็นเลือดนะ buff ลุงจะมาไหมเนาะโอ้โหได้สอง buff เลยอะทุกคน โอ้ยได้เป็น rank มาครับ หืมเหลือห้า reroll สุดท้ายแล้วนะทุกคนอ่ะพี่สิบจะสุ่มให้เป็น โกจิต้าแล้วกันนะครับผมซีโอ้โหลดคอร์สยี่สิบ ไปกลับมาที่ rank ครับเหมือนเดิมเหลือสอง reroll สุดท้ายเอายังไงดีครับผมตัวละครทรงจินวูพี่สิบยังไม่ได้อีโวนะอ่ะเดี๋ยวพี่สิบจะลองสุ่มให้ทรงแทนแล้วกันนะเผื่อ mythic จะมาโอเคครับเกลือไม่มาเรามาดูกันว่าพี่สิบสุ่มไปทั้งหมดกี่ reroll ครับสามร้อยสอง reroll และ buff ลุงพี่สิบมากี่ตัวครับ นี่ทุกคน buff ลุงพี่สิบมาแค่ตัวละครตัวเดียวครับผมนั่นก็คือตัวมดครับนี่ แล้วก็เป็นมด shiny แถม buff ที่ได้เป็น ศูนย์จุดห้า เป็น buff ที่ได้ง่ายที่สุดใน buff mythic หรือว่า buff ลุงนั่นเองนะครับ ก็นี่ก็เป็นสาระดีๆ ไม่ใช่สาหร่ายนะครับ วิธีการหา reroll มาสุ่ม buff ให้ได้เยอะๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้พี่สิบด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไปนั่งเกลืออีกครับผม บ๊ายบายยูฮู